อันนี้อย่าเพิ่งกดข้ามกันนะครับผมขอแวะขายของแป๊บเดียวเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะครับบริการจำหน่าย ไอ ดี ต่างๆใน Roblox ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมขอแนะนำร้านนี้เลยนะร้าน Happy Store ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยร้านก็มีบริการใหม่เข้ามานั่นก็คือบริการจำหน่าย ไอ ดี All Star
ราคาถูกง่ายได้ชัวร์แต่ว่าพี่ครับพี่ครับ ผมยังงบไม่เยอะเลยครับพี่
ไม่ต้องห่วงไปเพราะตอนนี้ทางร้านเนี่ยเขามีราคาตั้งแต่หลักร้อยนิดๆเอาเป็นว่าเอาใจงบถูกกลางแพงกันเลยและสำหรับใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะของดีห้ามพลาดรีบไปจัดก่อนของหมดสต็อกขอบคุณครับกลับมากันอีกครั้งกับคอนเทนต์ All Star ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและตอนนี้เนี่ยน่าจะเข้า สี่สิบแปด ชั่วโมงกันไปแล้วเอาเป็นว่าทำเท่ไปงั้นแหละโดยคลิป อี พี นี้เนี่ยก็บอกเลยว่าความเท่ของผมนี่ไม่ใช่ noob to pro แต่เป็น pro ไป god แล้วอาจจะใช่หรือเปล่ายังไงก็รอชมนะครับและ อี พี นี้ผมอยากจะขอทุกคน หนึ่งพัน ไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเพราะผมใช้เวลาในการฟาร์มนานมากจริงๆครับยังไงกดไลค์ก็ไม่เสียตังค์อยู่แล้วช่วยกันหน่อยนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งแฟนผมดูซีรีส์นี้ด้วยและเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมจะขออธิบายนิดนึงที่เราต้องมาลง raid นี้ก็คือใช่ครับเราเอาพ่อเบจิต้าเราต้องใช้ สิบเอ็ด ตัวในการเป็นวัตถุดิบแล้วก็ Supreme Leader Final Form อีก สี่ ตัวอันนี้อ่านชื่อในเกมนะแล้วก็ต้องมีฟรีเซอร์ร่าง หก ดาว full หนึ่ง ตัวสารพัดของกุ๊กกิ๊กเพื่อที่จะรวมกันเป็น เจ็ด ดาวคูลเลอร์ โดยเริ่มมาผมก็จะทำการไปลง raid ไฟซึ่งน้องๆหลายคนก็แนะนำวิธีการที่จะผ่าน raid นี้มามากมายเลยแน่นอนว่าวันนี้เรามีวัตถุประสงค์ในการมาหาคูลเลอร์เจ็ดดาวให้ได้โอ้ว้าวโดยหลักๆเนี่ยน้องๆก็จะแนะนำว่าแค่มีอีวานคอปเนี่ยก็สามารถผ่านได้ชิวๆแล้วนะพี่ส่วนตัวที่จะจัดการตัว Elemental ได้คนดูส่วนใหญ่ก็แนะนำเป็นแอสตานะคะแต่ต้องขอบอกก่อนเลยว่าแอสตามันไม่ได้มาให้ผมสุ่มเพราะฉะนั้นเราขอใช้เป็นอูซุยไปก่อนนะซึ่งผมก็มาลงตามที่คนดูแนะนำเลยว่าจะต้องลงตัวนู้นตัวนี้แต่ด้วยความที่อีวานคอปผมอาจจะไม่ได้เลเวลตันด้วยก็เลยทำให้ไม่ผ่านนะแต่ในขณะที่ผมกำลังพยายามดื้อดึงที่จะลงเนี่ยก็ได้เจอกับสิ่งสิ่งนี้ อุ้ยมีคนมาลง raid ด้วยโอ้โหไอจงไอจังก็มาว่ะรู้สึกดีใจนะโอเคผมคุยกับเพื่อนที่มาแบกระหว่างนี้นะครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนเวียดนามนะการมีคนช่วยนะมันแบบทำให้เราไปอย่างสะดวกมากนี่คือ อี พี แบบ อี พี แรกเลยนะครับที่ผมมีคนช่วยเนาะซึ่งเขาก็บอกว่าเขาอัพเซลคูลเลอร์เหมือนกันผมก็บอกเออ same เหมือนกันเหมือนกันนะและก็ตามที่เห็นเลยผมก็ได้ทำการ add เพื่อนไปเลยทั้งสองท่านขอบพระคุณมากเลยที่มาแบกกับผมอะนะแล้วก็เพื่อนก็ new friend เราเป็น friend กันแล้วและไอ้บักหนุ่มผู้นี้เขาดีใจอะไรก็แค่ได้เพื่อนใหม่ไหมเนี่ยและต้องบอกเลยว่าผมได้ทำการตะลุย raid ไฟกับสองเวียดนามกันแบบรัวๆเลยอ๋อและก็โหมดที่ลงเป็นระดับ normal นะคะส่วนตัวละครพ่อเบจิต้าหลังจากชนะมีโอกาสได้ หนึ่งถึงสอง ตัวกันเลยทีเดียวถึงแม้ว่าส่วนใหญ่ผมจะได้แค่ตัวเดียวก็เถอะและตอนนี้เพื่อนในทีมก็มีการสับเปลี่ยนกันเล็กน้อยคือเขาไปไหนก็ไม่รู้นะอาจจะไม่ว่างมั้งซึ่งเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มาลงแทนเนี่ยเขาก็มีคูลเลอร์ด้วยนะครับต้องบอกว่าไม่รู้จักกันมาก่อนนะเขามาแบกซึ่งเพื่อนเนี่ยก็บอกว่าเออควร skip ตอนนี้ควร speed ตอนนี้ผมก็ทำตามหมดครับเชื่อคนง่ายแต่เดี๋ยวจะเล่าว่ารอบนี้ชนะไหมก็คงต้องเล่าเลยว่าไม่เราแพ้ครับทุกคน <laughs> เราจะได้พ่อเบจิต้าครบไหมเนี่ย ซึ่งมาในรอบนี้เนี่ยผมก็ได้ตี้ใหม่ ตี้นี้เนี่ยโคตรโหดแบกผมแบบผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยแหละ โดยเฉพาะคุณพีเหมียวซึ่งเป็นคนไทยด้วยนะคะ และต่อจากนี้เนี่ยคุณพีเหมียวก็จะมาโผล่ในคลิปเราหลายๆ take เลย
ตอนแรกผมบอกว่าติดตามหน่อยแล้วช่องอะไรนะนายฟ้อนต์ก็พี่กาโปรโมทช่องนิดหน่อย
อันนี้แอบขายช่องตัวเองอีกแล้ว เดี๋ยวจะขออธิบายเรื่อง raid นี้อีกสักนิดนึง ผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้แล้วก็บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะ อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าเจ้า raid นี้เนี่ยคือ raid ไฟ แล้วก็ใช้หลักการปกติเลยธาตุที่ชนะทางไฟก็คือน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเอาตัวที่มาลงเล่นใน raid นี้หรือ raid ธาตุไหนเนี่ยเราก็พยายามหาธาตุที่ชนะทางมาลงเล่นนะครับ และถามว่าตัวไหนดีกับ raid นั้นเนี่ยก็สามารถหาดูได้ตาม YouTube เลย เอาล่ะเราก็กลับมาเข้าเกมกันต่อ ในระหว่างที่ผมลงเนี่ยผมก็ได้คุยกับเพื่อนที่ชื่อพีเหมียวไปตลอดทางเลย และต้องขอบอกเลยว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยแบกหนักจริงๆ เพราะเราไม่ได้แพ้เลยสักรอบนึงทำให้การลงของผมนั้นง่ายดายไปเลยครับ ขอบคุณเพื่อนมากๆ ผมนี่โชคดีจริงๆที่ได้เจอคนใจดีใน All Star คุยกันเยอะมากครับ ถามนู่นถามนี่ คุยกันหลายอย่างเลยทีเดียวเชียวและหลังจากที่เราฟาร์ม raid พ่อเบจิต้าอยู่หลายชั่วโมง ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้
โอเคแล้วครับแล้วตอนนี้นะผมก็มาเช็คนะว่าผมฟาร์มไปแบบโอเกินแล้วนะ
เราฟาร์มแล้วเราไม่ได้นับเลยว่าเราได้มากี่ตัว และนี่คือสิ่งที่เราได้มาทั้งหมดเกินแล้วมั้ง
ทุกคนเดี๋ยวลอง search ฟรีเซอร์นะนี่นะครับและเราขาดแค่ตัวนี้อีกสี่ตัวซึ่งเราก็จะทำการมากดสุ่มตัว
และความโชคดีของผมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ วัตถุดิบสุดท้ายที่ผมต้องใช้ในการอีโวมันเข้าตู้มาพอดีเลย
ซึ่งมันมาพอดีนะครับตัวนี้สี่ตัวจัดไปครับผมโอ้โหไม่ออกเลยนะครับมันคือตัว สองเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องมีสี่ตัวนะครับโอ้โห
โอเคกลับมากันต่อนะครับใช้ไม้หลักและกลับมาใช้ไม้หลักมาสุ่มกันต่อเลยนะครับได้ยังไงโอ้โหไม่ออกนะครับเร็วๆไม่ออก โอเคตัวที่สองตัวที่สามมาอีกตัวเดียวฮึบชึบมาไหม อันนี้ก็ยังไม่มาจะได้หรือยังเอ่ย ยังโอเคเรียบร้อยมาแล้วนะครับก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะทำคูลเลอร์ไปเจ็ดดาวเราก็ไม่รอช้าที่ทำการอัปเกรดกันเลยมา ตัวละครเจ็ดดาวตัวแรกของ ไอ ดี นี้สุดจริงสุดจริงและในที่สุดภารกิจพิชิตตัวละครเจ็ดดาวเราก็ทำสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยอ้าวภารกิจจบแล้วเราต้องจบคลิปนี้ด้วยเลยไหมเนี่ย นี่ก็จะได้คูลเลอร์เจ็ดดาวมาแล้วนะครับทุกคนเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยและผมก็ไปอ่านเม้นต์เนี่ยก็จะมีคนดูบางท่านแนะนำให้ไปลงเอาออฟลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเจ้า raid นี้เนี่ยก็ต้องลงแบบ extreme ด้วยแล้วก็มีความยากพอสมควรและการที่จะได้ออฟลดราคานี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีโอกาสเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องบอกตามตรงเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมเนี่ยเหมือนไม่มีอยู่จริงเลยฮะเหมือนกับไอจังที่ไม่ได้เข้าตู้มาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วเป็นไงจดจำรายละเอียดไหมครับ ทำไมเพื่อนโหดอ่ะโอ้เพื่อนมีไอจังโอ้เพื่อนมีไอจังด้วยเพื่อนเพื่อนโหเพื่อนแบกจัดเลยเราเราได้ออฟได้อะไรไหมอ่ะไม่โอเคใช่ไหมและในรอบนี้ก็จะไปทำการลง raid สามกันนั่นเองนะครับแล้วก็ไปกันเลยแต่ว่าในการลงรอบนี้เนี่ยไม่มีเพื่อนแล้วและทำให้ผมประมาทเกินไปนะครับสุดท้ายเนี่ยบ้านแตกเลย อุ้ย อืมในรอบนี้ผมก็ยังคงแพ้อยู่นะครับคือผมยังจับจุดไม่ค่อยได้นะแต่เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเรียนรู้เองโอเคผ่านได้แล้วนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ประเด็นก็คือออฟจะ drop ไหมในเวลาที่เราจะเอาคูลเลอร์มาเล่นบ้างนะครับตัวเจ็ดดาวตัวแรกของ ไอ ดี เราจะไม่เล่นมันก็กระไรอยู่เนาะ skill พี่ก็เวอร์เกินนี่ขนาดปรับ low นะเนี่ยและนี่ก็เป็น wave สุดท้ายนะครับ wave ที่สิบห้าพอดีใกล้จะจบแล้วมาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่าและนี่ก็เป็นเหล่าคูลเลอร์ของเราโอ้โห skill เจ็บตามากเลยนะครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน
น่าจะเป็น skill จากตัวเรานี่แหละแบบนี้คือไม่ drop ใช่ไหม ได้เอาออฟมาใส่ให้กับดาราชาบวก damage ไปเลยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนอะก็ทำยังไงได้เผลอดูการ์ตูนเพลินไปหน่อยโอเคมันมันยากว่ะมันยากกว่าที่ผมคิดมากเลยอ่ะทุกคนผมว่าชนะได้ครับแต่ว่าละสายตาแทบไม่ได้เลยทุกคน นี่ก็ไม่ drop นะยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สองเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยและผมเนี่ยก็น้อยใจเกม drop ยากลงก็ยากเลยหนีมาลง Infinity เล่นคนเดียวชิวๆสักรอบหนึ่งอ้าวแล้วทำไมมีเพื่อนมาด้วยเนี่ยคือมีคนอยากจอยด้วยพอดีก็เลยเออมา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 ลงด้วยกันเลยลงคนเดียวมันก็เหงาพอดีมีเพื่อนจะได้ไม่ฟุ้งซ่านตอนนี้เนี่ยคือผมกำลังพยายามจะทำ buff บน book อยู่ผมลองทำตามคอมเมนต์แล้วนะผมก็ทำไม่ได้อะคือผมไม่มีพรสวรรค์เรื่องนี้หรือเปล่าทุกคนช่วยผมด้วยใครก็ได้อธิบายเข้าใจอธิบายให้ผมทีว่ามันทำยังไงสอง part แล้วนะทำยังไม่ติดเลยเรื่องนี้ติดแล้วเนี่ยอันนี้ติดหรือยังเอ๊ะติดหรือยังยังไม่ติดติดหรือยังยังไม่ติดติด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 ไหมเนี่ยโอ้ยพอก่อนละกันก่อนที่สมองผมจะระเบิด ถือว่าเรามากันได้ไกลมากๆเลยนะ โอ้ my god แล้วยังไง จังหวะนี้ wave ที่ แปดสิบเก้า ไปเรียบร้อย และนี่ก็จะเป็นตัว อี เอ็กซ์ พี เอานี่คือ normal เหรอ อ่ะอ่ะเดี๋ยวจะลงอินกันใหม่ มาเดี๋ยวรอบนี้ผมขอแก้มือนะครับ แล้วเราก็โซโล่ด้วยนะสำหรับรอบนี้ รอบนี้ไม่ลืมที่จะลงแบบ Extreme โอ้ นี่คือ Extreme นะ ตอนนี้เราก็ลงมาถึง wave ที่ เจ็ดสิบเก้า แล้วนั่นเองนะ มาดูกันนะครับว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ ตอนนี้ wave ที่ แปดสิบ แล้ว โอเค เรียบร้อยและนี่ก็จะเป็นตัวละคร อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้มาเรียกได้ว่าได้โคตรเยอะเลยครับ และหลังจากที่ผมจบ Infinity เนี่ย ก็เจอกับน้องพีเหมียวเขาจอยตามเซิร์ฟเข้ามาอ๋อลืมบอกไปน้องเขาบอกว่าให้เรียกว่าเหมียวก็พอนะครับ งั้นต่อจากนี้ผมจะเรียกว่าน้องเหมียวตามที่น้องเขาบอกมาเลยนะ ซึ่งณจุดๆนี้เนี่ยผมก็ฟาร์มโหมด Infinity ไปยาวๆเลยนะครับ และก็ต้องบอกเหตุผลที่จะลงก่อน คือเหตุผลของผมนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมาก มันแค่สนุกแล้วมันก็เพลินดี บวกกับได้ตัวละคร อี เอ็กซ์ พี และ Star Pass ด้วย ก็คุ้มค่าที่จะฟาร์มมันไปครับ ส่วนเรื่องออฟแล้วก็เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตละกัน โดยในรอบแรกที่เราลงกับเพื่อนในทีมนั้นก็ไปได้ไกลถึง wave แปดสิบสี่ ส่วน damage นั้นก็ประมาณนี้เลยครับ อ๋อลืมบอกไปได้เพื่อนเพิ่มใหม่อีกคนก็คือเจ้าคิงนะครับ เจอกันในเกมเหมือนกัน เป็นคนฟิลิปปินส์นะ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเขาหาตี้ Infinity เล่นอยู่พอดี ก็เลยพ่วงมาด้วยกันเลย และในการลงรอบนี้ก็จบลง แต่ถามว่าไปได้ไกลแค่ไหน คือว่า ผมลืมดูครับทุกคน และผมก็ไม่รอช้าที่จะมาฟาร์มกันต่อ และวันนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่าเป็นวันที่ผมขยันฟาร์มมากๆเลยแฮชแท็กนายฟ้อนสายฟาร์ม และระหว่างการลง Infinity ครั้งนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการคุยเล่นกับเพื่อนฟิลิปปินส์นะ ซึ่งเหมือนเพื่อนเนี่ยจะเป็นผู้เล่นใหม่มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคูลเลอร์นารันชาหรือแม้กระทั่งทันจิโร่เจ็ดดาวของเจ้าเหมียวเนี่ยเพื่อนที่เป็นชาวฟิลิปปินส์เขาก็ตื่นเต้นไปหมดเลยนะครับซึ่งทำให้การเล่น All Star ครั้งนี้ไม่เหมือนที่ผ่านมาที่ผมต้องโซโล่คนเดียวอย่างเดียวดายและเหงาเหี่ยวอะไรเงาเอาเป็นว่าคึกคืนขึ้นเยอะเลย และตอนนี้ผมก็เล่นจน wave แปดสิบสอง และดูเหมือนว่าพวกมอนเนี่ยมันจะต้านทานเข้ามาเรื่อยๆ จนใกล้จะถึงบ้านผมแล้ว คือถ้าถามว่าเขาตื่นเต้นขนาดไหน แม้กระทั่งตอนที่เขาได้รับ damage จากไอจังจน damage ขึ้นไปทะลุ หนึ่งร้อยเอ็ม เขาก็ว้าวมากๆอ่ะ
นี่นายดูฉันสิ ฉัน damage หนึ่งร้อยล้านแล้วนะ
ผมก็เอ็นดูเพื่อนนะคะ feel ผู้เล่นใหม่ตื่นตาตื่นใจกับของโหดๆอะไรเงี้ยทำให้นึกถึงเราตอนที่เริ่มต้นเลยครับ และผมเนี่ยก็รู้สึกถูกชะตากับเพื่อนมากก็เลยทำการแบกไปเรื่อยๆเลย และถึงแม้ว่าส่วนใหญ่คนที่จะแบกก็คือเจ้าเหมียวนั่นแหละ ขออนุญาตมารับรางวัลแป๊บ โอ้โหได้เพชรเท่าไหร่เนี่ยแปดพันกันเลยทีเดียวเหรอ เยอะจัง และนี่ก็จะเป็นตัว อี เอ็กซ์ พี ของผมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้คำสั่งทับ e evo มาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้ หก ดาวกี่ตัว และสำหรับตัว อี เอ็กซ์ พี หก ดาวเราก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะ ซึ่งเราก็จะมาทำการกด feed แล้วก็ทำคูลเลอร์เป็น หนึ่งเจ็ดห้า เลยจะถึงหรือไม่ แต่หลังจากการยัดตัวละคร อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดที่มีแล้วเลเวลคูลเลอร์ก็ยังไม่ถึง หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ ตอนนี้ได้ หนึ่งสามเจ็ด ไปก่อนและหลังจากนั้นก็มาลงเอาออฟลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งหรือว่าเจ้า rate สามที่เราคุ้นเคย และก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ยังไม่ drop ให้ผม นี่ผมเลือก Extreme หรือ Normal เนี่ย ผมกดผิดหรือเปล่า เอาล่ะทุกคนและตอนนี้เนี่ยคนดูคอมเมนต์ว่าคาตานะแมนมาพอดีใน stream เลย ซึ่งเราก็จะมาทำการสุ่มกันนะครับ เรามี gem ทั้งหมดตอนนี้เนี่ย สามหมื่นหนึ่งพัน gem นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า ซึ่งผมโหวตคนดูแล้วว่าเออเรามีตัวตีติดสถานะอย่างอุซุยแล้วเราควรสุ่มเพิ่มไหม ปรากฏว่าน้องๆนะครับบอกว่าเออมันก็ควรสุ่มเพิ่มนะพี่มันใช้ลง story ดีงั้นเราไม่รอช้าที่จะทำการสุ่มนะครับ เราก็จัดกันไปเลยครับผม อะไรเป็นไปได้ก็ไม่ขอการันตีนะครับ เพราะว่าเพชรเรามีจำกัดนะทุกคนขอเลยได้มุ้ย ขอเลยได้มุ้ย และในการสุ่ม roll แรกเนี่ยก็ยังคงเกลืออยู่เหมือนเดิม แต่อยากให้ทุกคนตั้งใจดูในการสุ่ม roll ที่สองนี้ ทุกคนจับตาดูให้ดีนะครับ roll ที่เอ้า หวานเจี๊ยบ รู้สึกว่าโชคชะตาจะไม่อยากให้ผมเสียเพชรเยอะ <laughs> เกินไป สองโลกออกอะครับทุกคน และผมก็มีการบ่นว่าทำไมรหัสแฟนผมถึงดวงดีจังเลย แต่กับรหัสตัวเองนี่แทบไม่ได้อะไรเลย สุดยอดไปเลยนะเกม ถ้าจะเล่นกันแบบนี้สงสัยไอดีหลักคงต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วล่ะ แต่ก็นะ สุดท้ายผมก็ได้คูลเลอร์กับคาตานะแมนมา เป็นอะไรที่ดีที่สุดไปเลยครับวันนี้ แต่จะว่าไปเราไม่ได้แตะ story mode ที่เรารักกันเลยนี่หว่า ห่างกันสักพักก็คงจะดี และต่อจากนี้ผมจะไปทำการดูตู้ summon ว่ามีตัวละครอะไรมาให้เราจ้องจะสุ่มบ้างไหม แต่ก็บอกเลยว่าเป็นตู้ที่เกลือใช้ได้เลยแหละครับ งั้นตู้นี้ผมขออนุญาตไม่สุ่มนะ เพชรมีจำกัดต้องประหยัดในการใช้ และสำหรับใครที่อยากจะเติมคูณสามเติม Stardust เติม game pass ต่างๆใน Roblox ก็ร้าน Bubble Shop เลยนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่น rate เจ็ดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลย และสำหรับวันนี้เนี่ยก็ผมนายฟ้อนต์ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับ อี พี นี้ใครดูจบ อย่าลืมคอมเมนต์ว่า คูลเลอร์เจ็ดดาวโคตรตึงเลยครับพี่